สวัสดีค่ะทุกคน
คนซ้ายนี่เหมยคนขวานี่จอย ถ้าไม่มีสองคนนี้นะ วิดีโอนี้ไม่เสร็จแน่เลย
เราชื่อนางสาวนภัสสรหอมแก่นจันทร์ชื่อเล่นชื่อไมค์ วันนี้จะมาบอกกล่าวเพื่อนๆถึงวิชาที่ชอบนะคะ แล้วก็จะมาอวดผลงานที่ภูมิใจกัน วิชาที่มาชอบนะคะ ก็จะเป็นวิชา Drawing ค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษ แล้วก็ ตั้งแต่เข้าเรียนมาจนถึงปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเห็นพัฒนาการของการ Drawing ของตัวเองดีขึ้นมากๆ แล้วเดี๋ยวมายจะมาแปะผลงานที่ตั้งแต่เริ่มต้นเรียนจนถึงปัจจุบันให้นะคะ
ดูเหมือนยากป่ะแต่จริงๆมันฝึกได้เว้ย
ถึงตอนนี้แล้วก็จะมาอวดผลงานที่ภูมิใจกันค่ะ ผลงานนี้ก็จะเป็นงานวาดภาพเสมือนจริงของกล้วยด้วยสีน้ำนะคะ เวลาทำทั้งหมดก็คือ 1 อาทิตย์ค่ะ สำหรับเพื่อนๆ หรือผู้ปกครองที่สนใจมาเรียนแต่กลัวจะไม่มีงานทำไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะจะมีการเรียนรู้การฝึกงานตั้งแต่เข้าเรียนจนถึงเรียนจบ และมีการฝึกงานนอกสถานที่ในเทอมที่ 5 มีการแนะแนวการทำงานจากอาจารย์และพี่ๆที่เรียนจบไปทำงานตามสายงานโดยตรงที่ต่างๆนะคะ ยังไงก็ฝากวิทยาลัยเทคนิคนครนายก
เนี่ยอาจารย์อิสราอาจารย์ที่ปรึกษาเรา
แผนกศิลปกรรมการออกแบบไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย